สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในทุกๆเช้านะครับวันนี้วันพุธที่ 7 เมษายน 2021 และพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะนำมาพิจารณาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 เราจะอ่านข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะครับพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 1 ถึงข้อ 6 ก่อนที่เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานขอการทรงนำซึ่งมาจากพระเจ้า สาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดประทาน โอกาสแก่ข้าพงหลายอีกครั้งหนึ่งในการที่จะได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกัน ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพระพรของพระองค์เพื่อให้ข้าหลายสามารถเข้าใจความจริงในพระคำของพระเจ้าและนำมาใช้ในชีวิตของเราได้ ในการติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าเพื่อข้าหลายจะมีชีวิต ที่พอพระทัยและถวายพระเกียรติแด่พระองค์อธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 ในหัวข้อผู้ใดเป็นใหญ่ที่สุดนะครับ ในเวลานั้นเหล่าสาวกมาเฝ้าพระเยซูทูลว่าใครเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ พระเยซูจึงทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่งมาให้ยืนท่ามกลางเขาแล้วตรัสว่า เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลย เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กคนนี้ผู้นั้นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ ถ้าผู้ใดจะรับเด็กเล็กเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเรา ผู้นั้นก็รับเราด้วยแต่ผู้ใดจะทำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งที่วางใจในเราให้หลงผิด ถ้าเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอผู้นั้นถ่วงเสียที่ทะเลลึกก็ดีกว่า นั่นเป็นพระคำของพระเจ้านะครับที่เราจะได้พิจารณาร่วมกัน นะครับเราเห็นว่าในพระคำตอนนี้นะครับก็มี คำถามนะครับที่สาวกของพระเยซูนะครับก็ ไม่นึกว่าไม่นึกว่าคิดอะไรนะครับก็ถามพระเยซูในเรื่องของ ใครจะเป็นใหญ่ แต่ว่า คำถามนั้นนะครับไม่ใช่เป็นใหญ่ในแผ่นดินโลกนะครับแต่ว่าถามว่าใครจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ นะครับเราคงจะคิดถึงในสวรรค์จะมีผู้เป็นใหญ่แล้วใครจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์นั้น เอาละครับเรามาดูด้วยกันนะครับแม้ว่าอาจจะเป็นคำถามที่เรารู้สึกว่าไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเราลองเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าพระเยซูจะตอบ สาวกคนนี้ว่าอย่างไรนะครับนั้นเราเห็นว่าพระเยซูก็ตอบสาวกนะครับตอบด้วยแล้วก็ใช้ตัวอย่างเพราะนั้นในข้อที่ 2 ที่3เนี่ยนะครับเราพบว่าพระเยซูตอบคำถามของเขาโดยนำเอาเด็กเล็กๆคนหนึ่งนะครับ เรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่งให้มายืนอยู่ท่ามกลางเขา สาวกก็คงจะแปลกใจว่าเออเอาเด็กนี่มาทำไมนะครับเรากำลังถาม การเป็นใหญ่แต่เอาเด็กมาทำไมนะจริงๆแล้วเด็กนี่ เป็นเด็กเล็กใช่ไหมครับไม่ใช่เป็น ผู้ยิ่งใหญ่นะแต่ว่าพระเยซูต้องการให้เขาได้เห็นภาพนะครับนั้นพระองค์ก็นำเด็กเล็กๆคนนี้มา เด็กนั้นก็ยืนอยู่ต่อหน้าเขานะครับและพระเยซูก็กล่าวว่า เราบอกความจริง แก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าพวกท่านไม่กลับใจเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้เลยคำตอบแรกนี้ไม่ใช่ใครจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ แต่คำตอบแรกนี้ก็คือว่า ใครจะเข้าในสวรรค์ ขอให้ได้เข้าในสวรรค์ก่อนนะครับ ไม่ใช่เป็นใหญ่นะเพราะฉะนั้นการที่จะได้เข้าไปสวรรค์เดี๋ยวเรื่องเป็นใหญ่เนี่ยค่อยว่ากันเอาแต่ว่าจะเข้าในแผ่นดินก่อนนะครับ นั้นการที่จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ น้องครับเราอยากจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไหมครับ แน่นอนใช่ไหมครับเราอยากจะเข้าสวรรค์เราเชื่อว่ามีแผ่นดินสวรรค์และเราก็อยากจะเข้าแผ่นดินสวรรค์นั้น นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็มาตรัสว่ามีแผ่นดินสวรรค์ นั้นการที่จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์นะครับพระเยซูก็บอกกับสาวกว่าต้องกลับใจ กลับใจเหมือนเด็กเล็กๆนะครับพี่น้อง ความจริงแล้วเมื่อเราเห็นเด็กเล็กๆนะครับก็เราคิดถึงเรื่องของสิทธิอำนาจหรือว่าสิทธิ์ต่างๆของเด็กนะครับจริงๆแล้วเด็กเนี่ยแทบจะไม่มีสิทธิ์อะไรนะครับ พวกเขา นะไม่เหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหมครับผู้ใหญ่ก็จะ พยายามเรียกร้องสิทธิ์นั้นสิทธิ์นี้นะครับ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเหมือนไม่ค่อยมีคุณค่านะครับ เพราะฉะนั้นการกลับใจ เหมือนเด็กก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรที่สำคัญ นะไม่ใช่ความสำคัญอะไรเลย นะ ดังการที่เรากลับใจนะครับ หรือว่าเราเป็นคนที่ไม่สำคัญ นะไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมาย อันนี้เป็นท่าทีเหมือนการกลับใจเหมือนเด็ก เพราะนั้น การกลับใจเหมือนเด็กนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า พี่น้องครับ แต่ว่าต้องเป็นการกลับใจอย่างแท้จริงและเราเห็นว่าเด็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีมารยาใช่ไหมครับถ้าเขา กลับใจก็กลับใจจริงๆนะครับเป็นการใส่ซื่อนะครับ นั้นการยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ด้อยค่านะครับไม่มีสิทธิอะไรสมควรจะได้รับอะไรนี่เป็นการกลับใจ นะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาถึงพระเจ้าแต่ไม่กลับใจในเรื่องนี้ยังถือว่าตัวเองสำคัญยังถือว่าตัวเองยิ่งใหญ่ยังถือว่าตัวเองนะครับ มีความดีมากมาย การที่ไม่กลับใจ ไม่ยอมรับก็จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเองจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับจะมีคุณงามความดีมากมายระดับไหนก็แล้วแต่แต่เมื่อจะเข้าในแผ่นดิน สวรรค์ของพระเจ้านั้นจะต้องกลับใจเหมือนเด็ก เล็กๆคนหนึ่งนี้นะครับอันนั้นเป็นการเข้าในแผ่นดิน แต่เมื่อเข้าไปในแผ่นดินนะในข้อที่4อันนี้จะเป็นคำตอบของเขาคำตอบของสาวกในเรื่องที่ถามว่าใครจะเป็นใหญ่ คำตอบในข้อที่4ที่พระเยซูตอบเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดถ่อมจิตใจลง นะครับถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กเล็กคนนี้ผู้นั้นจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ การถ่อมจิตใจ การมีใจถ่อม พี่น้องก็อธิบาย ค่อนข้างยากใช่ไหมครับ แต่ว่าการประพฤติเนี่ยการแสดงออกนะครับถึงจะเป็นการรับรองนะเพราะฉะนั้นการถ่อมที่เราพูดว่าเราเป็นคนถ่อมใจ นะครับ ก็ มันเป็นแต่คำพูดนะแต่ว่าการถ่อมใจที่แท้จริง มันเป็นการแสดงออก เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์เนี่ยในพระคัมภีร์ข้อที่4ที่พระเยซูตอบก็คือว่าพระองค์ตอบว่าต้องถ่อมจิตใจลงเหมือนเด็กคนนี้ นะครับ ถ่อมจิตใจอย่างไร ก็มีภาพต่อไปในข้อที่5นะครับที่บอกว่าถ้าผู้ใดจะรับเด็ก เล็กเช่นนี้คนหนึ่งในนามของเราผู้นั้นก็รับเราด้วยพระเยซู กำลังตรัสถึงชีวิตของสาวกนะครับที่พวกเขาถูกเรียกมาถูกเลือกมาที่จะเป็นคนรับใช้ นะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นตัวอย่างต้นแบบของการเป็นคนรับใช้ที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลงนะเสด็จจาก สวรรคสถานนะครับบัลลังก์ของพระองค์มาบังเกิดในโลกนี้ถ่อมพระองค์ลงมารับสภาพมนุษย์แล้วก็เชื่อฟังจนถึงความมรณาที่กางเขนนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างของความถ่อมใจในการปฏิบัติ และเราก็เห็นว่า พระองค์ทรงถ่อมพระทัยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแม้แต่ล้างเท้าสาวก ของพระองค์พระองค์ก็แสดงให้เขาได้เห็นว่าต้องปฏิบัติด้วยความถ่อมใจ นั้นพระเยซูก็เป็นตัวอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ก็สอนสาวกในที่นี้บอกว่าถ้าคุณจะ ต้องการความเป็นใหญ่ในแผ่นดินสวรรค์ก็ต้องถ่อมใจด้วย และการถ่อมใจในข้อที่5ก็พูดถึงการที่จะยอมรับเด็กเล็กหมายถึงว่าถ่อมใจรับใช้ปฏิบัติ ผู้อื่นนะฮะแม้แต่เด็กเล็กๆนะครับที่คุณถ่อมใจในการที่จะรับใช้เด็ก ส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็เด็กก็จะรับใช้ผู้ใหญ่ นะครับ หรือว่าเราจะรับใช้คนที่ มีเกียรติสูงเป็นเจ้านายเป็นผู้มีบารมีเป็นผู้มี อะไรตำแหน่งสูงหรือว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่นะแต่ว่าอันนี้พูดถึงการถ่อมใจที่จะรับเด็กนะหรือว่ารับใช้เด็กเล็กๆในนามของเราหมายว่ารับใช้พระเจ้านะครับ ผู้นั้นก็รับเราด้วยนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ก็พอพระทัยนะครับ และในเวลาเดียวกัน ถ้าผู้ใดคิดว่าตัวเองเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะฮะสมควรจะรับการยกย่องท่ามกลางผู้คน นะครับทั้งในโลกและก็ในสวรรค์ด้วย ผู้นั้น คิดว่าแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในข้อที่6ก็เตือนในข้อที่6ก็ได้เตือนบอกว่าถ้าผู้ใดจะทำให้ผู้เล็กน้อย เหล่านี้คนหนึ่งที่วางใจในเราให้หลงผิด นั้นการที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นเหตุให้ ผู้เล็กน้อยนะแม้แต่ผู้เล็กน้อยคนหนึ่งหลงผิดผู้เล็กน้อยที่วางใจในพระเยซูหลงผิดไป นั้น พระคัมภีร์นี้ก็ได้เตือนว่า มีโทษนะครับถึงขนาดว่าเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอผู้นั้นถ่วงเสียที่ทะเลลึกก็ดีกว่า เพราะนั้นการที่ เราทั้งหลายมีความปรารถนานะครับ การเป็นใหญ่นั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็มีคำตอบพระองค์ไม่ได้ห้ามว่าห้ามเป็นใหญ่ห้ามคิดอะไรนะครับแต่ว่าวิธีการ ในการที่จะเป็นใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้ในอาณาจักรหรือว่าในแผ่นดินของพระเจ้าในโลกหรือว่าในสวรรค์ก็แล้วแต่ที่พระเจ้าจะ ยกย่องพระองค์จะเชิดชูคนเหล่านั้น เป็นคนพวกไหนก็คือคนที่กลับใจเหมือนเด็กคนที่ทอมใจนะครับและก็ทอมใจลงในการที่จะปฏิบัติรับใช้แม้แต่ เด็กเล็กๆนะครับก็ยอมรับใช้ยอมรับได้ก็เหมือนรับพระองค์ด้วย ในเวลาเดียวกันนะครับถ้าทำตัวยิ่งใหญ่และก็ทำเป็นเหตุให้ผู้เล็กน้อยสะดุดนะครับก็มีโทษ นะครับถึงตายเลยทีเดียวนะครับเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอ ถ่วงที่ทะเลลึก พี่น้องครับนั่นเป็นพระคำของพระเจ้าที่นำมาแบ่งปันซึ่งกันและกันวันนี้ ไม่ทราบว่าเราเองก็ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็สอนเรานะครับว่าหากเรามี ความต้องการหรือว่ามีความปรารถนาที่อยากจะเป็นใหญ่ซึ่งมันไม่ผิดหรอกนะครับแต่ว่าวิธีการนั่นเองในการที่จะเป็นใหญ่นั้น ถ้าเป็นวิธีการอย่างพระเยซูเจ้าก็น่าจะเป็นพระพรอย่างมากมายใช่ไหมครับในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นใหญ่และก็เอาวิธีของเราเอง หรือว่าเลียนแบบจากวิธีของโลกอันนี้ก็ น่าจะเป็นปัญหาแน่นอนนะครับในสังคมของเราทุกวันนี้ที่มัน ยุ่งยากวุ่นวายนะครับในครอบครัวหรือว่าในคริสตจักรในสังคมชุมชนในประเทศชาติบ้านเมืองหรือในโลกนะครับที่ยังวุ่นวายไม่รู้จักจบสิ้นก็เพราะว่ามนุษย์แสวงหาความเป็นใหญ่นั่นเองนะครับนะครับวันนี้หากมีความปรารถนาชีวิตที่จำเริญขึ้นเป็นใหญ่เป็นที่ยอมรับเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเป็นได้นะครับกลับใจถ่อมใจในการปฏิบัติผู้อื่นแม้แต่เด็กเล็กๆและอย่าเป็นเหตุให้คนสะดุดให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนด้วยกันนะครับ พระบิดาพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดประทาน พระวจนะของพระเจ้า ให้ข้างหลายได้มีโอกาสได้เรียนรู้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำตอบที่ชัดเจนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตอบสาวกของพระองค์ในเรื่อง ผู้ที่เป็นใหญ่ข้างหลายได้เรียนรู้แล้วขอพระเจ้าอวยพรที่พระวจนะของพระเจ้าจะเกิดผลสำเร็จในชีวิตของเราทั้งหลายให้เราทั้งหลายกลับใจใหม่เหมือนเด็กเล็กถ่อมใจลงปฏิบัติรับใช้และระมัดระวังชีวิตไม่เป็นเหตุให้ผู้ที่มีความวางใจในพระเจ้านั้นสะดุดลงไป อธิษฐานขอพระพรพระองค์สำหรับข้างหลายทุกคนในการติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าต่อไปขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้านะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ